กระโดดเชือก 1,000 ยังไงให้ได้กล้ามเนื้อครบทุกมัด สวัสดีครับผมครูไก่นะครับผมวันนี้ผมก็จะมากระโดดเชือกผสมกับ body weight นะครับผมจะกระโดดเชือก 100 ครั้งนะครับพอครบ 100 ครั้งแล้ว เราก็จะพักประมาณสัก ไม่เกิน 10 วินะครับแล้วก็ต่อ body weight ได้เลยนะครับผมเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราพัก 30 วิ ผมจะกระโดดประมาณ 1,000 ครั้ง นะครับแล้วก็ 10 ท่าออกกำลังกายเนาะต่อเนื่องเลยยาวๆเลยนะครับผมมาดูกันว่า จะเหนื่อยขนาดไหนนะครับผมแต่รับรองได้เลยว่าสนุกแน่นอนครับผมถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ10 20 3 4 5 6 7 8 9 100พอครบ100แล้ว เราก็จะต่อ body weight เลยนะครับผมก็จะต่อท่าแรกของ body weight ก็คือ เป็น squat ก่อนเลยนะครับผม ตัดกำลังไป15 ครั้ง เริ่ม โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันนะ ประมาณ พักประมาณ15 วิถึง30 วิพอนะครับผม อันนี้เอาตามความรู้สึกเลยนะเราไม่ต้องมาจับเวลาเนาะ กระโดดแบบนี้ก็จะทำให้เราไม่น่าเบื่อ กระโดดเชือกเดียวก็น่าเบื่อ เนาะ โอ้ยหลุด บอดี้เวทอย่างเดียวก็เมื่อยใช่ไหม ไม่ได้ cardio อันนี้เลยพร้อมกันเลยนะครับจบเลยมาต่อเลย 20 3 3 4 5 6 7 8 9 โอเค200แล้ว เชือก200แล้ว คราวนี้ จะสลับเมื่อกี้เราเล่น squat ไปแล้วใช่ไหมต่อไปเป็นเล่นของ upper บ้างก็คือเป็น push up หรือวิดพื้นเนาะ15 ครั้งเหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้200กับ2ท่า ได้ทั้งขาได้ทั้งส่วนของ upper แล้วเนาะ15 วิถึง30 วิเหมือนกันเหมือนเดิมเลย มาเริ่มร้อยที่3กัน10 2 3 4 5 6 7 8 9 300โอ้เริ่มเหนื่อยแล้วนะ bodyweight ท่าต่อไปก็คือ เป็น back lunge นะครับผม หรือ forward lunge ก็ได้นะ อ๋อ เอางี้ดีกว่า ทีเดียวเลย จะเล่นซ้ายขวาเลยนะครับ เล่นทั้งหมด30 ครั้งไปเลย 4 6 8โฟกัสต้นขาด้านหน้านะ 10 2 14 16 18 20 22 24 26 28 30โอ้15 วิถึง30 วิเหมือนเดิม พร้อมต่อเชือก 10 2 3 4 5 6 7 8 9 400กระโดดเชือก400แล้ว ตอนนี้เราก็มาเล่น ในส่วนของ upper นะ ท่าที่ 4 ของ body weight เดี๋ยวเราวิดพื้นไปแล้วใช่ไหม ต่อไปนี้ก็คือจะวิดพื้นเหมือนกันครับ แต่วิดพื้นลงนิดนึง โดยการบีบสะบักหลังเข้านะครับ ทีละข้างเนาะ ไปเลย ก้าวขาออกนะครับ ลงไปปั๊บ 1 2นับจำนวนวิดพื้นนะครับ 3 4 5 6ไม่ต้องวิดลงเยอะ 7 8ถ้าใครแข็งแรงก็ลงได้นะ 10 ฮึบ 12 13เข้า 14โอเค เราต้องเล่นเลขคู่นะ เพื่อให้มัน balance กระโดดเชือกต่อ ในเชือกพันกันละ ร้อยที่5ละไป10 1 2 3 4เริ่มติดแล้ว5 6 7 8 9 500โอ้ bodyweight ท่าที่5ก็คือเป็น squat and side kick นะครับผม ด้านต้นขา ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างเนาะ นี่เล่น30 ครั้งเลย ไป ลุย ย่อลงมานิดนึง แล้วยก ขึ้นด้านข้างนะครับ บอกกับสาวมาก6ไม่ต้องขึ้นสุดนะ8 10 2 4 6 8 20เหมือนก้นมาก12 24 26 28อีก2ครั้ง30ท่านี้สาวน่าชอบนะ เมื่อยก้นมากเลย โอ้ ต่อ ร้อยที่6 2 10 2 3 4 5 6 7 8 9 1เท่าไหร่600แล้วใช่ไหม600ต่อไปก็ในส่วนของ upper ก็เป็น body weight ท่าที่6นะครับผม เป็น shoulder tap นะ เป็นการ ฝึกความแข็งแรงของ ในส่วนของ upper นะ จริงๆ lower ก็ได้ใช้ แต่ว่าฝึกของแกนกลางลำตัว ฝึกกล้ามเนื้อส่วนแขน อะไรพวกนี้นะ ส่วนไหล่เนาะ แต่โฟกัสไปที่ แกนกลางลำตัวซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่า ก็ได้ทุกมัดแหละครับผมมันเป็น full ครับ มา 30 ครั้งต่อเลย shoulder tap ค่อยๆไปเกร็งลำตัวให้อยู่นะครับ 2 ทั้งหมด 30 ครั้ง 4 6 8 10 2 4 6 8 20 2 4 6 8 30 โอเค ถ้าคนไหนยังไม่ ในส่วนของไหล่ไม่แข็งแรงจะรู้สึกเมื่อยที่ไหล่นะครับ แต่ผมมา control ไปที่หน้าท้อง ก็เลยไม่ค่อยได้เมื่อยส่วนของหัวไหล่ เนาะ เหงื่อเต็มตัวแล้ว มาต่อร้อยที่7เนี่ยแหละครับคือการฝึกและการออกกำลังกายแบบเข้มข้นนะครับ เราจะรู้กำลังของเราแล้วเราก็ต่อได้เลยใช่ไหม10 ยี่ เริ่มติดละ 3 4 5โอ้50ติด 6 7 8 9 เท่าไหร่700 700กับ ขาแม่งหมด4ท่านะอ่ะ3ท่าที่ท่าที่4นะ ท่าที่4ก็จะเป็น hold squat side step นะครับผม เป็นแบบนี้นะ ก็คือเราจะ squat ลงมาอย่างนี้1 2ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ30 ครั้ง จะเริ่มเหนื่อยไปเรื่อยๆนะพร้อมนะ พร้อมละ ลุยต่อเลยไป1 2 3 4 5 6เราจะไม่ขึ้นสุดนะ8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีก10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 30โอ้ เชือก700 100ที่8กำลังจะเริ่ม ทีนี้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่า เราเมื่อย เราก็ผ่อนคลาย นะครับ มันจะใกล้ถึงเป้าหมายของเราแล้ว 1,000 ครั้งกับ10 body weight มา ร้อยที่8 10 20 3 4 5 6 7 8 9 800โอ้800 upper ท่าที่4หรือ body weight ท่าที่8นะครับผม โอ้ คราวนี้เราก็จะ โฟกัสไปที่ หน้าท้องนะครับผมมา ไป 4 8ละ 10 2 4 6 8 20 2 4 6 8 30โอ้ย เอาเรื่องกันนะทุกคน เล่นท้องกันเหนื่อยไม่มากนะแต่ทรมาน ไป100ที่9ไป เฮ้ย เริ่มใหม่ 3 4 5 6 7 8 9 900มาถึง lower ท่าสุดท้าย ก็คือท่า bodyweight ท่าที่9นะครับ โอ้ เหนื่อยกันนะ squat jump 15 ครั้ง ตามจังหวะผมได้เลยนะ ตามเชือกไป ไป 2 3แล้ว 4แล้ว 5 6 7แล้ว 8 9 10 11 12 3 14 15โอ้ เมื่อยขามา ตอนนี้เราออกกำลังกายไป21 นาทีแล้วนะ แค่กระโดดเชือก 1,000 อ่ะ กระโดดไปตั้ง กระโดดเชือกไป 1,000 ออกกำลังกายไป21 นาทีนะ มา100ที่ 10ก็คือ ครั้ง 1,000 นะครับผมมา จะได้ไปจบท่าท้ายกัน 4 2 3 4 5 6 7เอาใหม่ 8 9 1 เฮ้ย อะไรเนี่ย 1 2 4 5 6 7 8 9 1,000ยังไม่จบ เดี๋ยว body weight ด้วย ท่าสุดท้ายแล้วจะเป็น วิดพื้น นะครับผม1ครั้ง mountain 4ครั้ง เนาะ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ ผมตั้งไว้วิดพื้น15แล้วก็ mountain อ่ะมันก็จะรวมเป็น4เท่าไหร่อ่ะ4 40ก็จะเป็น60อ่ะ ลองดูกันนะ ได้หรือเปล่าไม่รู้ ได้แหละ วิดพื้น1ครั้ง 1 2 3 4 1 2 3 2แล้ว 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3 10 1 2 3 11 1 2 3 12 1 2 3 13 1 2 3 14สุดท้ายแล้ว 1 2 3 5โอเคครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโปรแกรมการออกกำลังกายของผมในวันนี้ก็คือกระโดดเชือก 1,000 ครั้ง ให้ได้กล้ามเนื้อครบทุกมัด ทุกมัดไหมทั้งขานะครับทั้งท้องทั้งส่วนของหน้าอกของหลังของแขนนะครับผม ได้หมดเลยนะครับผมก็ โปรแกรมง่ายๆสามารถเล่นเองที่บ้านได้เลยนะครับผมกระโดดเชือกอย่างเดียวเบื่อก็นี่ครับผมผสม bodyweight เข้าไป สำหรับตอนนี้ก็ อยากอาบน้ำมากนะครับผมก็เหงื่อเยอะมากๆนะครับผม อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับผม ที่สำคัญเลยก็คือ ขายของก่อนขายเชือกเชือกนี้นะครับผมก็เป็นเชือกของผมเองนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ทั้งใน Shopee นะครับผมหรือว่าในเพจ Facebook นะครับใน Shopee ก็จะเป็น KKT_ ขีดล่างนะครับผมสปอร์ตเนาะในส่วนของ Facebook ก็จะเป็น KKT เว้นวรรคสปอร์ตนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ก็เข้าไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับผม ชมอย่างเดียวไม่พอมันต้องซื้อด้วยใช่ไหมจะได้กระโดดเชือกเป็น เนาะจะได้ burn ไขมันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สวัสดีขอตัวลาไปก่อนครับไปอาบน้ำก่อนบ๊ายบาย